ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายดำน้ำนะครับยี่ห้อ Fish-Lite นะครับ นะครับนี่นะ ยี่ห้อ Fish-Lite นะ รุ่น V12 นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับเป็นไฟฉายดำน้ำนะครับ เป็นไฟฉายดำน้ำนะครับ นี่นะ ลูกค้าแจ้งอาการมาว่าไฟฉายสำหรับดำน้ำถ่านชาร์จ แจ้งอาการมาว่าซื้อมานานแล้วแต่ไม่ได้ใช้ พอเอาออกมาใช้ใส่ถ่านเข้าไปแล้วมันแสงมันวาบแล้วก็ดับไปเลยเปิดไม่ติด ลองใส่ถ่านใหม่ก็อาการเป็นแบบเดิมนะครับ ก็นะครับตอนนี้ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาการที่ว่าก็คือมัน หมดมันช็อตนะครับ มันช็อตนะผมไม่รู้ว่า เวลาดำน้ำเสร็จแล้ว ได้เอามาล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำประปาหรือล้างน้ำกินหรือเปล่านะครับเพราะไฟฉายดำน้ำพวกนี้นะครับถ้าไม่ว่าคุณจะดำทะเล เอาไปดำในทะเลหรือ ดำน้ำจืดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องล้างทุกครั้งนะครับ ต้องล้างทุกครั้งนะเน้นย้ำเลยนะครับ เพราะมันมีผลต่อพวกโอริง นะครับ เพราะพวกเนี่ยมันกัดจนเสื่อมสภาพได้หมดนะครับ ก็คือเนี่ยเราใช้งานปุ๊บเราลงน้ำ พอเราขึ้นมาจากน้ำปุ๊บ เอาไฟฉายมาล้างน้ำเลยนะครับ ล้างฉีดให้หมดนะครับฉีดให้ทั่ว แล้วก็ตั้งไว้แห้งแล้วค่อยๆเปิดกระบอกออกนะครับ หรือจำเป็นต้องเปิดเลยก็หาผ้าเช็ดๆให้มันแห้งหน่อยนะครับแล้วค่อย เปิดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ โดยแบตเตอรี่ที่ใส่เข้าไปอันนี้เป็นแบตเตอรี่ผมนะ ส่วนแบตเตอรี่ที่ส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ลองดูโหมดการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวกันนะ กดฟังก์ชันแล้วยังงงๆนะครับ ถ้ากดเลยไม่ติดนะครับต้องกดค้างไว้นะครับกดค้างเพื่อเปิด ถ้าเราอยู่โหมดอื่นเราจะสามารถปิดได้ไหม ปิดนะครับแล้วเปิดขึ้นมา แสดงว่าไฟฉายตัวนี้ยังจำโหมดสุดท้ายที่เปิดนะครับอาจจะมี Memory Mode นะ นี่นะครับ อาจจะมี Memory Mode นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบโหมดแบบฟังก์ชันแบบวนลูปนะครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันไปเรื่อยๆนะครับ แรง เบา แรงกลาง เบา แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟแฟลชไว้บอกตำแหน่งนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโหมด SOS นะครับขอความช่วยเหลือ ฉุกเฉิน แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมนะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ากี่ลูเมนแต่ก็ถือว่าสว่างดี น่าจะ1,000 ลูเมนขึ้นเนาะ ไม่น่าจะเกิน1,200 หรือ 1,300 ลูเมน อันนี้มองด้วยตานะอันนี้ผมฉายไฟขึ้นผนังนะครับแล้วก็มองดูเนาะ ถ้าดูผ่านกล้องโทรศัพท์ก็ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ขยับโทรศัพท์ตามนะผมมองด้วยตาผมเองนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ลูเมนก็ไม่รู้ <laughs> แต่มองด้วยตานะครับน่าจะเป็น 1,200 หรือ 1,300 ลูเมนไม่น่าจะเกินนี้นะครับแล้วกดปิดได้นะ นี่นะครับ สาเหตุที่ผมใช้ถ่านผมนะเพราะว่าแบตเตอรี่ผมใหม่กว่านะครับ เลยอยากให้เห็นว่าตัวไฟฉายนั้นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับ ไฟตรงนี้ขึ้นเป็นสีเขียว นะครับเพราะว่าถ้าผมเอาถ่านของลูกค้ามาใช้ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ก้อนเก่าแล้วนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะ มันเสื่อมสภาพแล้วเวลาใส่เข้าไปแล้ว ไฟตรงสวิตช์มันไม่ขึ้นสีเขียวนะครับมันขึ้นสีแดงนะ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ของผมใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับเว็บเซล รุ่น K30 นะครับ ตัวนี้จ่ายกระแสสูงนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นถ่านของลูกค้าใส่มาเนาะ ถ่านมีสภาพก็คือเริ่มเสื่อมสภาพด้วยเปลือกนอกที่มีอาการบวมเป็นเหมือนสนิม กล่อง อ๋อกล้องเป็นอะไรนอทำไมถึงไม่ซูม ไม่ยอมโฟกัสเฉย อ๋อ ครับ ผิวบนเปลือกนะครับเปลือกแบตเตอรี่นะ เริ่มมีรอยขรุขระนะครับตอนนี้แสดงให้รู้เลยว่า ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมนะครับเริ่มจะมีน้ำกรดหรือ สารเคมีในแบตเตอรี่นะครับมันไหลออกนะ แล้วพอเราวัดกระแสไฟนะครับจริงอยู่ว่าแบตเตอรี่นั้นมีไฟอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ นี่นะ <coughs> วัดให้ดูนะครับจะได้เห็นเลยว่า มันมีไฟจริงแต่ โดยสถานะของตัวไฟฉายมันฟ้องเองนะครับอันนี้ 4.1 4.120 นะครับ 4.120 เนี่ยก็ถือว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างจะเต็ม นะครับ ไฟมีไฟเต็มเนาะ อันนี้ผมใส่เข้าไปเนาะนี่นะครับ เราลองเปิด เขียวแป๊บเดียวแล้วแดงเลย นะ เขียวแป๊บเดียวแล้วแดงเลยอันเนี้ยมันบอกให้รู้เลยว่า ถ่านเริ่มจ่ายกระแสสูงไม่ไหวนะครับแสงที่ออกมานั้นมันจะ สว่างไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยอันนี้คือมันแดงนะครับ มันแดงเลยนะ อันนี้มันจ่ายกระแสไม่ไหวนะครับ สวิตช์มันเลยฟ้องว่าเป็นสีแดงนะก็ฟ้องให้รู้ว่า แบตเตอรี่นี้เริ่มเสื่อมนะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้เริ่มเสื่อมนะครับ ก็ลองดูนะลองดูว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานอยู่เป็นตัวไหน นะครับ ก้อนใหม่ที่เปลี่ยนใหม่นะ ผมวัดจากก้อนนี้แล้วกันก้อนของผมนะ เดี๋ยววัดให้ดูโวลต์ไฟก่อน นะครับ ก้อนนี้มีไฟต่ำกว่าด้วย 3.95 นะครับ 39.55 ไม่ 39 มั่วแล้ว 39.55 นะครับ 39.55 นะก้อนนี้นะ นี่ โวลต์ต่ำกว่านะครับ โวลต์ต่ำกว่าแต่สวิตช์ขึ้นสีเขียว นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไฟที่ออกมาก็จะสว่างได้มากกว่า นะครับ นี่ ก็เห็นกันอย่างชัดๆแล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่ที่ส่งมานั้นเสื่อมสภาพนะครับ ไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ซ่อมแล้วเนาะ ก็โอเคครับ สำหรับไฟฉายตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายแล้วก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-4232399 ก็ได้ครับ ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ